6 คู่ประจำหน้าช่องวันนี้จัดมาฝากอีกเช่นเคยนะผมเป็นไงบ้างสำหรับผลงานเมื่อวานโอ้โหนะครับผมยิ้มหวานกันไปทีเดียวนะผม6คู่เมื่อวานพลาดไป2นะผมสำหรับโคโม่เมื่อคืนนะครับผมโดนนาทีบาปนาทีที่90เลยโอ้โหนะผมก็เสียใจไปนะฮะส่วนนักเคนเมื่อวานไม่มาตามนัดนะผมโดนทางด้านของโกลเด้นเบิร์กนะผมเบียดไป2-1นี่ครับผมและก็วันเคโมเนเซ่เมื่อวานก็ได้ยิงกันไปเนี่ยผมและก็ทางด้านเอสปันยอนนะครับผมโซน่าและก็ทางด้านของลิเซสปอร์เมื่อวานก็เชิญไปนะผมก็แสดงความยินดีด้วยและกันสำหรับตาช่องของเรานะครับผมและก็ได้พวกเรานะผมก็วางไว้ให้ทุกๆวันนะผมก็ลองเข้าไปสัมผัสดูแล้วกันนะผมว่าเป็นไงบ้างเดี๋ยวครับผมไปเป็นตัวเล่น2ตัวนะผมชุดการ3ที่วางไว้ให้ทุกๆวันนะครับผมรับกันความสดชื่นนอนและก็ตลาดสดของเราไม่ทำให้ผิดหวังนะฮะวันนี้จะมาฝาก6คู่เช่นเคยนะครับผมวันนี้ก่อนที่ไปชมกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กดเคาะหน้าจอให้หน่อยหรือว่าฝากคอมเมนต์เข้ามาหน่อยแล้วกันนะผมว่าเมื่อวานเป็นไงบ้างนะฮะวันนี้เราขยับไปดูสำหรับทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันหน่อยนะครับผมวันนี้มีทั้งหมด6คู่นะผมเอามาฝากทั้งหมดเลยแล้วกันนะฮะสำหรับคู่แรกวันนี้เป็นทางด้านของแอตเลติกบิลเบานะครับผมวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของอาร์เซนอลนะครับผมสำหรับเกมคู่นี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นทางด้านของอาร์เซนอลเนี่ยก็ยังไงก็ดูดีก่อนอยู่แล้วนะและผมผลงานที่เจอมาในเกมล่าสุดก็เป็นนักอาร์เซนอลนะผมที่เบียดชนะไปได้ถึง3-0ด้วยและก็สำหรับผลงานสำหรับบิลเบาช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ในผมจาก5เกมที่ผ่านมาเนี่ยในกระผมก็ชนะไปถึง3เกมและก็แพ้2นะผมในเกมล่าสุดก็แพ้ทางอาราเบสมานะผมเกมรับช่วงนี้สำหรับทางด้านของบิลเบาก็ถือว่ามีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับผมหลักๆเลยวันนี้มีตัวบาดเจ็บทั้งหมด 2-3 รายเลยทีเดียวนะฮะสำหรับของอาร์เซนอลวันนี้นะผมก็เหมือนกันนะครับผมผลงานก็ถือว่าดูดีเหมือนกันในพรีเมียร์ลีกจากเกมล่าสุดที่ผ่านมาก็ไปเอาชนะทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์มาได้ถึง3-0เลยนะครับผมวันนี้ก็ไม่มีทางด้านของบุกโยซาก้าเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็พอได้ทูๆไทยไปได้อยู่นะครับผมวันนี้สำหรับอาร์เซนอลแบกมาก็ถือว่าไม่ได้เกินไปสำหรับคู่แรกวันนี้บอกอาร์เซนอลได้นะฮะส่วนคู่ที่2นะครับผม PSV นี่ครับผมวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของยูริยงนะครับผมสำหรับเกมคู่นี้เนี่ยแบกมาเป็นทางด้านของ PSV นะครับผมครึ่งช่วงตัวนะครับผมก็ถือว่าไม่เกินไปในเกมที่ผ่านมาในเกมล่าสุดเจอกันมาก็เป็นทางด้านของไฮโอเฟนที่เอาชนะไปได้1-0และก็ผลงานเจ้าบ้านเนี่ยนะครับผมช่วงนี้ก็ถือว่าดูดีอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับผมและก็ยูนิยงก็เหมือนกันนะผมไม่ได้แตกต่างกันเลยนะสำหรับผลงานเนี่ยนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยด้วยกับประสบการณ์ด้วยกับผลงานเนี่ยยังมองว่าทางด้านของ PSV ไฮโอเฟนยังดูดีและก็ดูเหนือกว่านะผมและก็วันนี้เป็นการได้เปรียบเล่นในบ้านของตัวเองเชื่อว่าวันนี้ไฮโอเฟนจะเบียดได้นะผมอย่างน้อยวันนี้1ประตูนะฮะส่วนคู่ที่3นะผมยูเวนตุสในวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของบูรุเซียดอร์ทมุนด์ในก็สำหรับยูเวนตุสเนี่ยผลงานช่วงนี้นะครับผมในบ้านของตัวเองหรือว่านอกบ้านก็ถือว่าดีอย่างต่อเนื่องเลยจาก5เกมที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยหลุดแพ้ให้ใครเลยรวมทุกรายการที่ผ่านมาในเกมล่าสุดก็เอาชนะอินเตอร์มิลานไปถึง4-3โอ้โหบอกเลยว่าเกมรุกหรือว่าเกมรับ เจ้าบ้านอย่างทางด้านของยูเวนตุสเนี่ยก็ถือว่าไว้ใจได้เลยนะฮะส่วนทางอาร์เซนอลเนี่ยเขาด้วยส่วนทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยจาก3เกม4เกมที่ผ่านมายังไม่เคยหลุดแพ้ให้ใครเหมือนกันแต่ว่าวันนี้มองว่าทางด้านของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับทางด้านของยูเวนตุสเนี่ยได้อันดับลีกและก็ชื่อชั้นเนี่ยก็ถือว่าแตกต่างกันอยู่แล้วนะผมมองว่าวันนี้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะทำให้ดูนะครับผมวันนี้พระรองยันเสมอไว้และก็วันนี้เชื่อว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เพื่อนๆเนี่ยมีประตูให้ด้วยนะฮะสำหรับคู่สาววันนี้อยู่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะส่วนคู่สี่สเปอร์นะครับวันนี้เจอกับทางด้านของบียาร์เรอัลนะครับสำหรับสเปอร์เนี่ยก็เป็นเกมที่เข้าพีออกเหมือนกันใน พรีเมียร์ลีกนะครับผมในเกมที่ผ่านมาเกมล่าสุดก็เอาชนะทางของเวสต์แฮมไปถึง3-0และก็ย้อนกลับไปเกมหนึ่งไปแพ้ทางด้านของบอร์นมัธไป1-0เนาะส่วนทางด้านของเจ้าทีมเยือนอย่างทางของบียาร์เรอัลเนี่ยผลงานช่วงนี้ก็ถือว่ากระท่อนกระแท่นอยู่ในเกมล่าสุดก็ได้แอตเลติโกมาดริดไป2-0นะครับผมที่เบียดเอาชนะไปได้เชื่อว่าวันนี้สเปอร์เนี่ยนะผมยังพอได้ลุ้นอยู่เหมือนกันนะผมด้วยกับเกมรับแล้วก็ประสบการณ์เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะกว่าสำหรับบียาร์เรอัลแน่นอนนะครับผมและก็สเปอร์วันนี้เนี่ยขุมกำลังบอกเลยว่าเต็มเปี่ยมครบเครื่องมากนะผมเกมรุกเกมรับวันนี้ไว้ใจได้สำหรับสเปอร์คู่4วันนี้มองสเปอร์ได้นะฮะส่วนคู่ชนะนะผมสำหรับทางด้านของเรอัลมาดริดเกมวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของโอลิมปิกมาร์เซยนะครับผมสำหรับเกมคู่นี้ต้องบอกไว้เลยว่าเจอกันทีไรเนี่ยมีประตูเกิดขึ้นทุกเกมเลยในผมสิ่งแรกเลยที่อยากจะให้มองนะผมไปเที่ยวสวรรค์ได้เลยนะครับผมสำหรับเรอัลมาดริดกับทางด้านของมาร์เซยนะฮะแต่ว่าวันนี้ถ้าจะให้เลือกเชียร์ใครฝั่งนี้นะผมยังเลือกเชียร์สำหรับทางด้านของเรอัลมาดริดอยู่และก็สำหรับทางด้านของมาร์เซยเกมออกไปยังไม่ค่อยจะดีแต่ว่าในบ้านก็พอไว้ใจได้อยู่สำหรับมาร์เซยเพราะฉะนั้นสำหรับคู่ที่5วันนี้ให้มองทางด้านของเรอัลมาดริดวันนี้มี2เงื่อนไขมองเรอัลมาดริดได้และก็ไปเที่ยวสวรรค์นั่นเองนะฮะส่วนคู่ที่6วันนี้คู่สุดท้ายเบนฟิก้าในวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของคาราบักในการสำหรับเกมคู่นี้เนี่ยบอกเลยว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยในการแรกก็ยังไม่เคยเจอกันสักเกมเลยนะผมเกมนี้เป็นเกมแรกเนาะส่วนผลงานทางด้านของเบนฟิก้าเนี่ยนะผมสำหรับเกมในบ้านของตัวเองเนี่ยโอ้โหไว้ใจได้มากจาก10เกมรวมทุกรายการกระชับมิตรฟุตบอลถ้วยในลีกของตัวเองยังไม่เคยหลุดแพ้ให้กับใครเลยนะฮะส่วนทางคาราบักเนี่ยในของผลงานช่วงนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันแต่ว่ามันลีกคนละลีกคนละชื่อชั้นกันเชื่อว่าวันนี้ประสบการณ์ถ้าให้มองเนี่ยสำหรับเบนฟิก้ายังไงก็ดูดีเหนือแล้วก็ดูเหนือกว่านะสำหรับคู่จบวันนี้ให้มองทางด้านของเบนฟิก้าได้ครับผมวันนี้จัดหนักจัดเต็มได้สำหรับเบนฟิก้าวันนี้ลงเล่นที่2ที่จะสดชื่นเต็มในวันนี้ฝากด้วยกันสำหรับ6คู่วันนี้เนาะสุดท้ายแล้วใครสนใจเข้าข้อคุยกันแล้วหรือว่าอยากไปสมัครไปพวกเรานะก็สามารถปัดขวาไปทางเข้าหน้าโปรไฟล์หรือเด็กก็จะเขียนไว้ให้ครบเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่ขอบคุณครับผม